ยิ่งลักษณ์ ไปเล่าให้เลขาสหประชาชาติต่อว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเป็นเรื่องการปรองดอง แล้วใช้คำว่า แม้แต่ผมกับอาจารย์แก้วสรรก็ไปร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วย พี่น้องครับ คนเขารู้กันทั้งประเทศ ว่าผมกับอาจารย์แก้วสรร ค้านกฎหมายฉบับนี้มาตั้งแต่ต้น แต่ที่เข้าไปนะ่ะ เพราะไปเป็นกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรพยายามจะแก้กฎหมายฉบับนี้ให้เป็นกฎหมายที่มีหลักการที่ถูกต้องแต่สู้เสียงข้างมากของยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ไม่มีเหตุผลไปอ้างว่าผมกับอาจารย์แก้วสรรร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะคุณชอบอ้างอย่างนี้ไงล่ะไม่มีใครเขาคบกับคุณแล้ว นี่ถ้าพวกผมสมัครรับเลือกตั้งไปมันก็ไปอ้างอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามผมแล้วทำไมไม่ลงเลือกตั้งเพราะคุณมีนิสัยมีสันดานอย่างนี้